5 ไฮไลท์สำคัญ Airvisual Pro ทำไมเราต้องซื้อแพงกว่า ข้อแรกเลยค่ะ ตัวแอปพลิเคชันเนี้ยสามารถเชื่อมต่อกับตัวแอปพลิเคชันของโทรศัพท์มือถือเพื่อดูคุณภาพอากาศทั้งในและนอกอาคารได้ ปกติแค่แอปพลิเคชันอย่างเดียวเนี่ยก็จะรู้แค่สภาพภายนอกของอาคารใช่ไหมคะ แต่สภาพภายในอาคารเนี่ยมีผลเยอะนะคะ เพราะว่าเราไม่รู้เราก็จะเปิดเครื่องฟอกอากาศเกินๆกินไฟโดยไม่จำเป็นค่ะ โดยเขาแบ่งออกเป็น 6 สีด้วยกันคือเขียวเหลืองส้มแดงน้ำตาลแล้วก็ม่วงเหมือนกับไอคอนที่บอกว่าเราควรจะทำตัวยังไงดีค่ะเนี่ยค่ะเขาหมายถึงตัวไอคอนตัวนี้ ข้อที่ 2 ค่ะ การเก็บการรายงานสภาพอากาศนี้นะคะ จะแบ่งเป็นกราฟแท่งเป็นรายชั่วโมง ทุกชั่วโมงก็จะเห็นว่าเมื่อกี้สภาพอากาศดีตอนนี้ฝุ่นมาเต็มมากจ้าหรือมีฝนมาชำระล้างข้างนอกอากาศดีขึ้นแล้วค่ะ ซึ่งนั่นแหละค่ะก็คือการทำงานที่ดีมากๆเวลาใช้งานร่วมกับเครื่องฟอกอากาศ ถ้าเวลาที่บ้านที่แบบว่ากระจกสูงๆ จริงๆ อย่าคิดว่ารอดนะคะ เพราะบางทีถ้าเราเปิดหน้าต่างเอาไว้เนี่ยลมมันไม่โฟลว์ออกไปฝุ่น PM2.5 ก็อยู่ในบ้านเราเนี่ยแหละค่ะ และแน่นอนนะคะว่าการใช้งานร่วมกับการเปิดปิดเครื่องฟอกอากาศก็จะยืดอายุการใช้งานไส้กรองเครื่องฟอกโดยไม่จำเป็น แถมถ้าอากาศโอเคไม่ต้องเปิดเนาะกินไฟ ข้อที่ 3 ในนี้เนี่ยนะคะก็จะมีตัววัดตัวคาร์บอนไดออกไซด์อุณหภูมิ แล้วก็ไปถึงความชื้นในตัวอีกด้วยค่ะนี่ข้อมูลครบเชียวนะคะ นอกจากนี้ยังมีการรายงานอุณหภูมิสภาพอากาศต่างๆ ด้วย แล้วก็เป็นนาฬิกาในตัวค่ะ จริงๆแล้วจะต้องเสียบปลั๊กมันไว้ค่ะ แต่ถ้าคุณถอดปลั๊กมันปลั๊กอยู่ข้างหลังแบบนี้นะคะ คุณจะสามารถใช้งานมันได้อีก 3 ชั่วโมงค่ะข้อที่ 4 ตัวเครื่องนี้มีสีขาวสีเดียวค่ะ ไม่มี option สีให้เลือก แล้วก็มีข้อจำกัดนิดนึงคือด้านภาษา เพราะว่ามันมีหน้าจอที่แสดงผลได้เพียงแค่ 3 ภาษา อังกฤษจีน และก็ฝรั่งเศส แต่ส่วนตัวซีว่ามันไม่ค่อยเป็นผลเท่าไหร่ เพราะว่าเขาเน้นที่ไอคอนที่บอกเราอยู่แล้ว แล้วสีมันก็เป็นภาษาที่ค่อนข้างสากลอยู่แล้วเนอะเขียวเหลืองแดงเนาะ โอเคค่ะ เข้าใจง่าย ข้อที่ 5 ข้อสุดท้ายติดที่ตัวราคาเลยค่ะ 13,900 บาท ถ้าถือว่ามันเป็นเครื่องวัดสภาพอากาศเนี่ย มันก็เป็นเครื่องวัดสภาพอากาศที่ราคาสูง แต่ถ้าเกิดคิดว่ามันเป็นเครื่องวัดพร้อมแสดงผลให้กระตุ้นการรับมือกับสภาพอากาศรายวันรวมไปถึงติดตั้งอยู่ในอาคารที่มีคนอยู่เยอะๆ หายใจคาร์บอนไดออกไซด์เข้าออกกันเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยมีสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยซีว่าจริงๆแล้วอาจจะคุ้มค่าก็ได้เพราะว่าเราจะได้รู้การรับมือที่ถูกต้องประหยัดไฟแล้วก็สามารถช่วยการใช้งานอื่นๆที่แล้วแต่จะคิดกันไปได้เลยทีเดียวค่ะ เอาตรงๆซีว่ามันน่าจะเป็นแก็ดเจ็ตที่คุ้มค่าสำหรับหลายๆคนที่เป็นกลุ่มคนรักสุขภาพหรือใส่ใจสุขภาพมากเป็นพิเศษ ก็ถือได้ว่าเป็นแก็ดเจ็ตของขวัญที่น่าซื้อให้คุณพ่อคุณแม่หรือคนแก่แล้วค่ะ เพราะว่าเขาใส่ใจสุขภาพมากกว่าเราเนาะสุดท้ายซีว่าดีถือว่าเป็นแก็ดเจ็ตสามัญประจำบ้านของหลายๆคนโดยเฉพาะบ้านที่มีคนอยู่เยอะๆหรือมีแขกมาเยือนบ่อยๆนะคะเป็นตัวโชว์ที่ได้ดีกว่านาฬิกาตั้งโต๊ะทั่วๆไปที่ไม่มีฟังก์ชันก็แล้วกันค่ะถ้ามองแบบนั้น พูดยากจังเลยเหมือนดูถูกเขาเป็นนาฬิกา